สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูสูตรหวยลาวพัฒนากันนะครับ ประจำงวดวันที่ 18 กันยายน 2565 นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นเลขวิ่งบนล่างนะครับ 2 ตัวนะครับ ก็จะลงให้ทั้งหมด 3 สูตรนะครับ ในงวดนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ แล้วก็สูตรเก่า1สูตรนะครับ สูตรใหม่ 2 สูตร ก็มารับชมไปพร้อมกันนะครับ จะยกตัวอย่างมาตั้งแต่งวดที่ออก 44644 นะครับ สูตรที่ 34 นะครับ ออก 44644 มา 4 นะครับ งวดต่อมาได้ 1 กับ 2 นะครับ ออก 61886 นะครับ มา 1 งวดต่อมาได้ 4 กับ 5 ออก 40884 นะครับ มา 4 งวดต่อมานะครับ ได้ 9 กับ 0 นะครับ ออก 10451 นะครับ มา 0 นะครับ งวดต่อมานะครับ ได้ 4 กับ 5 ออก 49814 นะครับ มา 4 งวดต่อมาได้ 6 กับ 7 ออก 36683 นะครับ มา 6 งวดต่อมานะครับ ได้ 4 กับ 5 นะครับ ออก 96449 นะครับ มา 4 นะครับ งวดต่อมาได้ 6 กับ 7 นะครับ ออก 91919 นะครับ งวดนี้หลุดนะครับ งวดต่อมานะครับ ได้ 4 กับ 5 นะครับ ออก 22242 นะครับ มา 4 งวดล่าสุดนะครับ ได้ 1 กับ 2 นะครับ ผลรางวัลออก 17021 นะครับ มา 1 กับ 2 นะครับ งวดวันที่ 18 นะครับ สูตรคำนวณได้ 7 กับ 8 นะครับ เราก็รอผลกันนะครับ ในวันที่ 18 นะครับ วิธีการคำนวณนะครับ เราจะใช้หลักแสนนะครับ บวกกับหลักหมื่นนะครับ แสนบวกกับหมื่นนะครับ แล้วก็พันบวกกับร้อยนะครับ แล้วก็ 10 บวกกับหน่วย แล้วบวก 6 คงที่นะครับ บวกในวงเล็บก่อนนะครับ 5 บวก 6 เท่ากับ 11 นะครับ ใช้ 1 2 บวก 1 เป็น 3 นะครับ 7 บวก 0 เป็น 7 แล้วบวก 6 คงที่นะครับ 1 บวก 3 เป็น 4 4 บวก 7 เป็น 11 11 บวก 6 คงที่ได้ 17 นะครับ เราก็ได้ 7 กับ 8 นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ ไปดูสูตรที่ 2 กันครับ สูตรที่ 2 นะครับ เราจะใช้หลัก 10 นะครับ บวกกับหลัก 10 ล่างนะครับ 10 บนบวก 10 ล่างนะครับ 6 บวก 8 เป็น 14 นะครับ เราได้ 4 กับ 5 นะครับ ออก 9 6 4 4 9 นะครับ 6บวก4เป็น10นะครับได้0กับ1ออก9 1 9 1 9นะครับ1บวก1เป็น2นะครับได้2กับ3ออก2 2 2 4 2นะครับ2บวก4เป็น6กับ7นะครับ ได้1 7 0 2 1นะครับ งวดวันที่18ได้7บวก2เป็น9กับ0นะครับ รอผลนะครับสำหรับสูตรที่2สูตรที่3นะครับจะเป็นสูตรเก่านะครับนั่นคือสูตรหลักหมื่นบวก8คงที่นะครับ6บวก8เป็น14นะครับเราได้4กับ5นะครับ ทั้ง3สูตรไม่ชนกันนะครับสูตรที่1ได้7กับ8นะครับสูตรที่2ได้9กับ0สูตรที่3ได้4กับ5นะครับ จับนะครับ7 4 7 5 8 4 8 5 7 9 7 0 8 9 8 0นะครับ4 9 4 0 5 9 5 0จับ3ตัวนะครับ4 7 9 4 7 0 4 8 9 4 8 0 5 7 9 5 7 0นะครับ5 8 9 5 8 0อันนี้ก็เป็นเพียงข้อมูล แนวทางเท่านั้นนะครับ สูตรจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการ รับชมนะครับ ชอบสูตรไหนก็นำไปวิ่งรูทกันก่อนครับเน้นที่วิ่งกับรูทนะครับ ชอบสูตรเก่าคือ4กับ5นะครับสูตรใหม่ได้9กับ0นะครับแล้วก็7กับ8สูตร นี้ก็กลับมาเดินต่อนะครับสูตรหลักแสนบวก3คงที่นะครับ ได้8 9 0นะครับเพราะฉะนั้นชนกันที่9กับ0นะครับ ลอง8นะครับ สูตรนี้ก็กลับมาเดินต่อนะครับสูตรหลักร้อยบวกกัน2ครั้งนะครับ1บวก1เป็น2นะครับ2ลบ2เหลือ0 0ลบ2เหลือ8นะครับ ได้0 2 8นะครับ เด่นสุดก็คือเลข0นะครับจะมาหรือไม่ก็ต้องรอลุ้นพร้อมกันนะครับ ขอจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ